สวัสดีครับ วันนี้มาพามาชม ชมดอกครับ ช่อดอกของเจ้าแฝดคู่ครับ พญาเล็บครุฑแฝดคู่ ออกดอกแล้วครับ กำลังบานเลย กำลังบานสวยเลยครับ แป๊บเดียวนะครับ อันนี้เขางอกจากดินเลย งอกมาสองต้น สวยครับ แดดแรงมากครับวันนี้ ครับ ช่อดอกกำลังสวยเลย ไม่ถึงสองเดือนนะครับ อันนี้ได้ดอกแล้ว <coughs> ดูขนาดครับ ใหญ่มากไม่ได้แยกเขาเลย อีกต้นก็เริ่มติดฝักแล้ว เขาโดนพายุ ต้นจะเหี่ยวๆหน่อย ฝนมาแรงเลย เดี๋ยวพาดูอีกมุมหนึ่ง เน้นดอกนะครับ กลิ่นจะหอมอ่อนๆครับ ออกสีม่วงชมพู สวยครับ อีกต้นก็กำลังเป็นดอก ยังไม่บานนะครับ นี่ช่อดอกเขา ซูมใกล้ๆเลย เขาจะทยอยบานนะครับ ชอบแดดจะจัด ดินก็ผสม พวกขี้วัว มูลสัตว์ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ นี่คือเมล็ดที่ แก่แล้วนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ที่ต้น ก่อน ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาอัปเดตใหม่